สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับไมโครเวฟนะครับ เวลาเราเวฟอาหารนะครับมาแล้วมีไฟลุกปะทุด้านในเครื่องนะครับ ทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวานะครับ ก็สาเหตุนะครับเกิดจากตัวแผ่นไมก้านะครับไมล่าไมก้าเนี่ยมันไหม้ประมาณนี้นะครับ คือตัวแผ่นตัวนี้สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ก็ไม่ต้องถึงช่างก็ได้เนาะเบื้องต้นนะครับ ก็มันจะมีขายเป็นแผ่นสำเร็จใหญ่ๆเลยนะครับ12คูณ12เนี่ย เอ๊ะไม่ใช่12คูณ12 12คูณ30หรืออะไรนี่แหละนะครับ แผ่นใหญ่ตัวนี้มันห่างนะครับ ถ้าแผ่นที่รูปทรงไม่ได้นะ ถ้าสำหรับช่างเขาจะซื้อมาเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วเอามาตัดเอานะครับ แต่ว่าสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ ก็ซื้อเป็นตัวตรงรุ่นเลย ก็มีขายนะครับ เป็นบางรุ่นนะครับ ไม่ทุกรุ่นนะครับ ถ้าซื้อไม่ได้ก็ต้องหามาตัดเองอย่างนี้นะครับ คือตัวนี้มันเกิดจากการเวฟอาหารที่เป็นพวกน้ำมันพวกอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าอาหารทั่วไปเวลาเราเวฟอ่ะแล้วมันมีการระเบิดการปะทุของน้ำมันอะไรเงี้ยเศษอาหารนะครับ ไปติดอยู่ด้านข้างหรือไปติดอยู่กับตัวแผ่นไมก้าตัวเนี้ยทำให้มันมีเศษอาหารหรือว่าเศษน้ำมันติดอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้เวลาทำการเวฟตัวแมกนีตรอนน่ะมันทำการยิงคลื่นความถี่นะครับความถี่ความร้อนเนี่ยทำให้ตัวแผ่นไมก้าเนี่ยซึ่งอยู่ติดกับตัวแมกนีตรอนอ่ะอยู่ด้านหน้าแมกนีตรอนเลยนะครับ คือบังมันเป็นตัวบังระหว่างอาหารกับตัวแมกนีตรอน ตัวยิงลำแสงปืนแมกนีตรอนเนี่ยนะครับ อยู่ตรงกลางทำให้มันร้อน ทีนี้ถ้ามันมีคราบน้ำมันคราบอะไรเนี่ยมันร้อนมากๆนะครับทำให้มันคือประมาณว่าเวลามันยิงลำแสงใช่ไหมมันจะไปโดนตัวอาหารแล้วก็มันก็จะร้อนอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเหมือนมีเศษอะไรมาติดอยู่ตรงเศษน้ำมันเศษอะไรติดอยู่ที่ไมก้าเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความร้อนตรงแผ่นไมก้านะครับ พอมันร้อนมากๆใช่ไหมมันก็จะไหม้นะครับ เช่นเดียวเหมือนกับอาหารเลยว่าแต่ว่าตัวเนี้ยมันไหม้แล้วก็มีควันแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่ร้ายแรงมากจนเกินไปนะครับ ตัวแมกนีตรอนมันอาจจะยังไม่เสียหายนะครับ มันยังใช้งานได้ คือในกรณีนี้คือมันระเบิดมีไฟไหม้มีอะไรนะครับ แต่ว่าตัวอาหารยังร้อนอยู่นะครับ แสดงว่าตัวแมกนีตรอนยังไม่เสีย เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ นี่นะ เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้หรือว่าตัดเปลี่ยนเองได้นะครับแผ่นไม่กี่บาทนะครับโอเค มันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมเนี่ยอยู่ทาง ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านขวานะครับผมพูดผิดหรือเปล่าตอนแรกด้านซ้าย นะครับมันจะอยู่ด้านขวา ของตัวเครื่องนะครับเกือบทุกเครื่องนะครับ เกือบทุกเครื่องเลยนะพูดได้ว่าผมเจอแค่ด้านซ้ายนะครับด้านขวานะครับผมยังไม่เคยซ่อมตัวแมกนีตรอนจะอยู่ด้านขวาหรืออยู่ด้านหลังนะ เพราะว่ามันจะยิงไปด้านข้างเสมอนะครับมันไม่ได้ยิงมาหาหน้าคนเนาะ อยู่ตรงนี้นะ เราก็ส่วนใหญ่มันจะมีน็อตหนึ่งตัว นะครับเนี่ยรูน็อตหรือไม่ก็มีเป็น สลักเป็นเดือยเป็นอะไรเงี้ยเดือยเฉยๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ ถอดออกมานะครับ จะซื้อมาเป็นแผ่นสำเร็จอย่างเงี้ย ก็ ใช้อะไรใช้ดินสอ นะครับ ใช้อะไรก็แล้วแต่ ก็วงตามขนาดเดิมนะครับแล้วก็ตัด ใช้มีด กรีดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้กรรไกรไปเรื่อยแผ่นตัวนี้มันจะหักมันจะแตกง่ายนะเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย มันจะลอกง่ายนะ คือมันจะลอกไม่เป็นไรเราบีบอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ค่อยใส่ไปไม่ต้องเอากาวติด นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับอย่าถอดออกนะครับถ้าถอดออกก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็จะพังไวกว่าเดิมคือมันจะเสียเยอะกว่าเดิมอะพูดง่ายๆตัวเนี้ยแมกนีตรอนมันจะเสียด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเพียงแค่นี้นะครับก็เป็น ความรู้สำหรับลูกค้าทั่วไปเนาะ นะครับสำหรับ คนใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับช่างเขาก็จะ รู้กันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเปิดมาก็จะเปลี่ยนไป นะครับโอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นการแนะนำการซ่อมไมโครเวฟนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ซ่อมแล้วล่ะ นะครับ